สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี วันนี้หนูจะมาโชว์ความสามารถพิเศษนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เธอไม่ชอบคุณตรงนี้ ส่งยังแบดแซดยังบอย เธอไม่รักคุณตรงบอย ส่งยังแบดแซดยังบอย เธอไม่รักคุณบอย คุณแบดบอย แบดบอย ส่งยังแบดแซดยังบอย เธอใช่คุณบอย ถ้าผู้ใหญ่ใจดี มีเวลาว่างมาร้องเพลงกับหนูได้นะคะ หนูอยู่ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องนี่เป็นสาวสะเรน เป็นคนสุรินทร์ละถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกหลุมลงเนาะฮักอ้าย ตกหลุมลงเนาะฮักอ้าย จนว่าเบิดใจละฮักอ้ายทุ่มทม เออ บ้องมีแฟนนะหรือยัง บ้องมีแฟน